บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวดีได้สองเบิ้ล แจกเงินเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ ซึ่งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็มีการแจกถึงสองเบิ้ลด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็จะพาไปดูกันนะคะว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีเงินเข้าบัตรวันไหนบ้างนะคะ และก็ได้รับเงินเพื่อใช้จ่ายค่าอะไรบ้าง และก็จะได้รับเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ในเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีการแจกวงเงินในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ จากร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ จำนวน สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครที่เคยได้ สองร้อย บาทก็จะได้ สองร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ และใครที่เคยได้ สามร้อย บาทก็จะได้ สามร้อย บาทเช่นเดิมเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีค่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็จะแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้านะคะ จำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ รถบขสจำนวน ห้าร้อย บาท และรถไฟจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีเงินผู้สูงอายุเข้านะคะ จำนวน ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ผู้สูงอายุที่เคยได้จำนวน ห้าสิบ บาทก็จะได้ ห้าสิบ บาทนะคะ และผู้สูงอายุที่เคยได้ หนึ่งร้อย บาทก็จะได้ หนึ่งร้อย บาทเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะได้รับเงินค่าน้ำนะคะ จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ จำนวนเงินที่จะให้ค่าน้ำนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ และก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ และในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีเงินค่าไฟฟ้านะคะ จำนวน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ แล้วก็ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะได้ สอง เบิ้ลด้วยกันเลยนะคะ เบิ้ลที่หนึ่งนะคะก็คือเงินเข้าบัตรในการรูดซื้อสินค้านะคะ เบิ้ลที่สองนะคะก็คือเงินคืนสูงสุดจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ใจดีออมเงินให้ด้วยนะคะ เงินที่จะได้รับนะคะก็คือจะได้รับคืนสูงสุดที่ ห้าร้อย บาทนะคะ คนที่มีสิทธิ์จะได้รับนะคะก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนเลยนะคะ ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยทางภาครัฐนะคะจะทำการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือคืนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money นะคะ เงินส่วนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็สามารถนำบัตรคนจนไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ หรือจะนำไปรูดซื้อสินค้าตามร้านธงฟ้าประชารัฐ แล้วก็ร้านค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะ สองนะคะก็คือจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเก็บเงินเข้าบัญชีกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชนั่นเองนะคะ ของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องไม่มีบัญชีกับกอชนะคะ ก็จะทำการเปิดบัญชีเพื่อสะสมไว้ให้นะคะ แต่ว่าเมื่อรวมกันทั้งสองส่วนแล้วนะคะ ก็จะต้องไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็จะโอนให้ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนนั่นเองค่ะ